สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2023-2024 รอบ 16 ทีมสุดท้าย แข่งขันกันเป็นนัดแรกนะคะ คืนวันพุธที่ 6 มีนาคม 2567 สปอร์ติ้งลิสบอนลงสนามพบกับอตาลันตาในเวลา 24:45 น.ส่วนคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม 2567 คู่ที่จะลงสนามกันในเวลา 24:45 น. 3 คู่ค่ะ สปาร์ตาปรากพบกับลิเวอร์พูล คาราบักพบกับเลเวอร์คูเซน และโรม่าพบกับไบรตัน ส่วน 3 นาฬิกาลงสนามกัน 4 คู่นะคะ มาร์เซยพบกับเบียเรอัล ไฟบวกพบกับเวสต์แฮม เบนฟิก้าพบกับกลาสโกเรนเจอร์ และเอซีมิลานจะลงสนามพบกับสลาเวียปราก ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน รวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวอื่นๆ เกี่ยวกับศึกยูโรป้าลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ